เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาพบกับเกม Brothers a tale of two sons นะครับก็เป็นเกมที่ที่มีชื่อว่าเรื่องราวระหว่างพี่ชายและน้องชายประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะ ผมบอกเลยว่าว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ ในเรื่องค่อนข้างที่จะเศร้าสักนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมขอ เอ่อ setting ก่อน ในส่วนของ audio นะ โอเคทุกอย่างคือเต็มร้อยหมดตอนนี้นะครับผม มาเลยครับ เราจะมาเล่นใหม่โอเค ต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้ผมเคยเล่นมาแล้วนะครับในเมื่อ ตอนที่ทำ channel ใหม่ๆนะครับตอนนั้น คอมยังกากอยู่นะแล้วมันทีนี้มันก็มีการลงการ lag อะไรประมาณนั้นและการพากย์อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยดีนะผมก็เลยไม่อยากให้เสียดายเกมนี้นะผมก็เลยอยากจะลองพากย์ให้มันดีกว่านี้นะ โอเคครับถ้าพากย์ไม่ดียังไงต้องขออภัยนะ เดี๋ยวเราจะ new game ไปเลยนะเกมนี้ค่อนข้างเศร้าสักนิดนึงนะ confirm เลย เกมนี้มันต้องใช้ สองตัวละครเล่นนะ ซึ่งผมจะเล่นด้วยจอยนะ และคีย์บอร์ด <laughs> ใช้อุปกรณ์สองอย่าง โหเพลงโคตรเศร้าอ่ะ นี่คือเด็กคนหนึ่งนะฮะ ที่กำลังจมอยู่ในความเศร้า หน้าหลุมศพ นี้คือ ย้อน พี่ชายช่วยหน่อยเร็ว โอเคเขาจะ พี่ชายบอกให้ไปข้างหน้า ไปแล้วจ้า โอเคเราต้องเข็นพ่อมาทางนี้ จอเทียบท่า โอเค มามามาตรงนี้ครับตรงนี้เท่าที่จำได้นะ โอเคเราจะโดดขึ้นไปข้างบนนะครับผม อึ๊บโอเคเหยียบปีนเลย เฮ้ย มันต้องใช้สองคนดีกว่า อ๋อนี่ไงให้พี่ชาย เกาะเชือกแล้วก็ปีนขึ้นไป โอเครีบดิทำไมระบบมัน โอเคได้อยู่ ไปช่วยพ่อก่อนเร็ว What the fuck แสดงว่า ต้องให้สุดเหรอ อ่ะลองดูให้สุดให้สุด โอเคต้องให้สุดนะฮะ โอเคหมุนได้ ใช่ไหม อ๋อกดชิปเป็นการหมุนมุมกล้องได้โอเคได้เลย แล้วประตูนี่ประตูอะไรวะ ไปไม่ได้ แล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้อะอ๋อนี่ไงโอเคค่อยๆขึ้น ต้องบังคับสองตัวละครแม่งโคตรลำบาก เอ้า พี่ชายขึ้นใหม่เลย เดี๋ยวน้องชายเดินไปไหน โอเค อะไรของมันฮะ มีการมาแซวด้วยไอ้นี่มันแกล้งเราแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองหมุนหมุนมุมกล้องเอาไม่ได้นะหมุนได้แค่นี้โอเคไม่เป็นไร อ๋อเหมือนเราต้องขึ้นทางนี้นะ โอเคขึ้นขึ้น อ๋อต้องกดปล่อย มันถึงจะกระโดดนะโอเคได้ เมื่อกี้ผมจะงงนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องบังคับสองตัวละคร ไปด้วยกันนี่มันโคตร easy เอ้า <laughs> กระโดดดิน้องชาย ไปเลย ว้าวนกน่ารักจัง โอเคถึงนี่แล้วปล่อยมือแปะ โอ้โหสไลด์ลงมาเลยเว้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เราก็กดชิปเลยเนี่ย อ๋อนี่นะ โอเคต้องหมุนกล้องนะมุมกล้อง มานั่งเก้าอี้แป๊บหนึ่ง น่อ มุมนี้ค่อนข้างที่จะดี เพื่ออะไร แล้วไปทางไหนอะ ข้างล่างไม่น่าจะลงได้ ทางนี้แน่นอนเลย เอาเหอะพี่ชายมึงรีบขึ้นมาได้แล้ว ทางไหนวะนี่ปะ ไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันดูได้นะครับ ถุยน้ำลายโคตรแกล้ง เฮ้ย ลุงมันกวนตีนหลับ ให้พี่ชายไปนี่ก็ได้นะ ไม่ตื่น ฮ่าฮ่า ล้อล้อเลียนล้อเลียน ล้อเลียนนะ หวัดดีลุง ต้องไปอย่างนี้เหรอใช่เปล่า ใช่นะ โอเคทางนี้จริงด้วย ขออุ้มแมวหน่อย เอะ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 แมว <laughs> แมวแกล้งอ่ะ นี่จะดูน้องชายดิ ทำไมน้องชายมันอุ้มได้วะ โคตรเซ็ง พี่ชายแม่งไม่ได้เรื่องเลย เหมือนแมวมันจะสื่อสารได้นะว่าใครเป็นคนใจดี คนมีความรัก แล้วเราจะไปทางไหนดี ลุง ลุงเอ้ย ตื่นตื่นตื่น น้องชาย สัตว์ <laughs> ไปไป เอ้า มึงจะ เอ้า ไปล้อเลียนเขาอีก นี่กูเอง เนี่ยผมจะต้องไปเนี่ยเธอเปิดหน่อยได้ไหม อ๋อได้ โอ้ได้ ไปเลย ไปแล้วนะจ๊ะ อู้เช็ด ไปแล้ว มาที่นี่แล้วอ่ะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนกันนะ เดินดูป้าสักหน่อย ป้า ป้าพอเห็นที่นี่ไหม ไปทางไหน ทางนี้เลยหลาน ขอบคุณครับป้า น้องชายไป น้องอย่าไปแกล้งป้าลูก โอ้โห ขโมยไก่ได้ป่าวะ <laughs> ขโมยไก่ ดีมามาฉันขอเล่นด้วยดิ เฮ้ย ขอเล่นหน่อยดิ นี่ดู นั่นแน่ นี่ดูพี่ชายเอง ดูพี่ชายเอง มาดูพี่ชาย ไอ้หนู ดูพี่ เอ้า <laughs> มันติดแน่เลย โอ้โห อะไรอะไร อย่าแย่งดิ อย่าเล่นอ่ะ จะเล่น ไม่เข้าเลยเว้ย ไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเวลา อ่า มุมไหน มุมไหนวะ มุมกล้องค่อนข้างแปลกนิดนึง โอเคได้อยู่ อุ๊ยกระรอก กระรอกน้อย วิ่งไล่ วิ่งไล่ โหย ไม่ทัน ข้างล่างมันอะไรกันแน่วะนะ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวดูดู น้องทามแกล้งแน่เลย <laughs> ตบตูดลุงเขาทำไม ลุงครับ ลุงงอนเลย โหย โคตรเซ็ง จะเล่นกับลุงด้วยสักหน่อย อะไรเนี่ยพี่ชาย ดันคนเดียวไม่ได้อะ อ่ะ ดันด้วยก็ได้ อ่ะ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้า ไปแย่งเขาเล่นเฉย ไปแย่งเขาเล่นเฉยเลย มานี่น้องชายเล่นเอง ตบมือเลย โอ้โห น้องชายมั่งฝีมือดีกว่า เพื่อ โอเค ตามมาให้ทันนะ น้องชาย หวัดดีขี้เมา ลุงครับ เห็นที่นี่ไหม ไม่รู้เรื่องต้นตีอะไรเลยเว้ย ลุง เสียงผมอาจจะแห้งนิดนึงนะ ต้องขออภัยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย